พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ยอมเชื่อฟังกันและกัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ทุกครั้งที่พบกันก็จะนำข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าเพื่อมาเป็นอาหารบำรุงเลี้ยงชีวิตฝ่ายวิญญาณซึ่งกันและกันครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผู้จัดทำรายการได้แบ่งปันพระคำของพระเจ้าไปนั้น ผู้จัดทำรายการเองก็ได้รับการสอนได้รับการบำรุงเลี้ยงชีวิตฝ่ายวิญญาณจิตให้เติบโตขึ้นด้วยพระคำของพระเจ้าทุกๆครั้งทุกๆวันไปพร้อมๆกับคุณผู้ฟังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผู้จัดทำรายการนั้นเก่งแล้วมีความรู้แล้วเติบโตแล้วเก่งกว่าใครๆหมดไม่ใช่แบบนั้นครับทุกครั้งที่ผมแบ่งปันพระคำของพระเจ้าทุกครั้งที่ผมอ่านพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าก็คอยทุบตีชีวิตร่างกายของผมให้อยู่ในการควบคุมให้อยู่มือเพื่อที่มันจะไม่พยองจะไม่อวดเก่งอวดความรู้ความสามารถของตัวเองและจะไม่แย่งเกียรติของพระเจ้าเกียรติทั้งหมดยังคงเป็นของพระเจ้าอยู่ดีนะครับแต่เราเป็นผู้ที่ถวายเกียรตินั้นคืนให้กับพระองค์ยิ่งเราถวายเกียรติให้แก่พระองค์มากเท่าใดพระพรที่เราได้รับก็จะมีสันติสุขมากขึ้นเท่านั้นผมจึงมีความปรารถนาและมีความตั้งใจในการที่จะเรียนรู้ศึกษาพระคำของพระเจ้าเพื่อตัวผมเองและเพื่อคุณผู้ฟังและเพื่อคริสตจักรและเพื่อให้ทุกๆคนที่รักพระเจ้านั้นได้มีโอกาสบำรุงเลี้ยงด้วยพระคำของพระเจ้าเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันวันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยการนำคุณผู้ฟังอธิษฐานขอรับการทรงนำจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีโอกาสเข้าเฝ้าศึกษาในพระวจนะซึ่งเป็นพระวาทะถ้อยคำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา เปิดเผยข้อลับลึกแห่งพระคำของพระองค์ให้ความหมายที่ชัดเจนที่ตรงกับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะนำไปใช้และจะช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำของข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคน เพื่อที่จะเข้าใจเป้าหมาย ที่แท้จริงแก่นแท้แห่งพระวจนะของพระองค์ที่อยากจะนำชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายให้ก้าวไปในการที่จะปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ในการที่จะเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อ ในการจะเป็นผู้รับใช้ที่พระองค์ทรงพอพระทัยและจะเป็นภาชนะที่ใช้การได้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยากจะกระทำในสิ่งที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ แต่หลายครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายก็กระทำในสิ่งที่เป็นไปตามความชอบและความถนัดและความต้องการของตัวเองและอ้างว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอสารภาพความผิดพลาดนั้นขอเริ่มต้นใหม่ และขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ที่จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำนั้นเปิดเผยสำแดงในถ้อยคำของพระองค์ในทุกๆครั้งที่ศึกษาพระคำของพระองค์นั้น ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยอมกระทำตามน้ำพระทัยกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์แม้ว่าในสิ่งที่พระองค์ให้ทำนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายอาจจะไม่ถนัดอาจจะทำไม่เก่งอาจจะทำไม่เป็น แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นว่าแม้ว่าสิ่งใดๆจะยากเกินกว่ากำลังที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจะทำได้เกินกว่ากำลังสติปัญญาของข้าพระองค์ทั้งหลาย สิ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะพระองค์จะเตรียมข้าพระองค์ทั้งหลายให้พรักพร้อมสำหรับพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ไปตามทิศทางที่พระองค์จะให้ไป พระองค์จะทรงประทานสติปัญญาความรู้ความสามารถและทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อขับเคลื่อนในพันธกิจของพระองค์ที่จะใช้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไปกระทำนั้นและข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรงเปิดเผยทิศทางที่ชัดเจนด้วยพระคำของพระองค์ด้วยการสำแดงของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้กระทำในสิ่งที่ชอบต่อน้ำพระทัยของพระองค์มากกว่าจะกระทำตามสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยากจะกระทำ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอรับกำลังขอรับพระพรขอรับบทเรียนขอรับการสอนจากพระคำของพระองค์ในวันนี้และขอทรงโปรดเพิ่มเติมความเชื่อมั่นให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมากยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงอธิษฐานทูลขอรับการทรงนำและขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับคุณผู้ฟังครับ เป็นพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมเอเฟซัสในบทที่5เราจะมาศึกษากันตั้งแต่ข้อที่21ไปจนถึงข้อ33นะครับวันนี้ก็จะจบบทที่5ซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ก็ได้พูดถึงบทบาทของสามีและภรรยาเอาไว้นะครับซึ่งบางข้อบางตอนดูเหมือนว่าจะเป็นการให้อำนาจที่สามีมีเหนือกว่าภรรยาและภรรยาก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ใต้การควบคุมใต้อำนาจของสามีซึ่งถ้าเราพิจารณาดูตามระเบียบหรือแนวความคิดของสังคมในยุคนี้ที่เรามองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนมีความเสมอภาคกันนั้นอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกไม่เข้าใจและสงสัยหรือมีคำถามมากมาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราศึกษาร่วมกันในเรื่องนี้เราจะค่อยๆอธิบายว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้จึงได้บันทึกไว้แบบนี้ในมุมมองของอาจารย์เปาโลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาศึกษาในพระธรรมเอเฟซัสกันนะครับผมอยากจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าสัก2ตอนนะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนนะครับวันนี้ซึ่งพูดถึงเรื่องสามีภรรยาหน้าที่ของภรรยาหน้าที่ของสามีตามพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ได้กล่าวเอาไว้นะครับตอนแรกนั้นมาจากพระธรรมโคโลสีครับในบทที่3ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อ18กับข้อ19นะครับ2ข้อด้วยกันพระธรรมโคโลสีบทที่3ในข้อที่18และข้อ19ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตน ซึ่งเป็นการสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้า ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนและอย่ามีใจขมขื่นต่อนาง และในพระวจนธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับอยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่3ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ7นะครับ พระธรรม1เปโตรบทที่3ข้อ1ถึงข้อ7มีใจความดังนี้นะครับ ฝ่ายท่านทั้งหลายที่เป็นภรรยาก็เช่นกัน จงเชื่อฟังสามีของท่าน เพื่อว่าแม้สามีบางคนจะไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจะจูงใจเขาได้โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียว คือเมื่อเขาได้เห็นการประพฤติที่นอบน้อมและดีงามของท่านทั้งหลายผู้เป็นภรรยา การประดับกายของท่านนั้น อย่าให้เป็นการประดับภายนอกด้วยการถักผมประดับด้วยเครื่องทองคำและนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงาม แต่จงให้เป็นการประดับภายในจิตใจ แต่งด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลาย คือด้วยจิตใจที่สงบและสุภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งในสายพระเนตรของพระเจ้า บรรดาสตรีผู้ทรงศีลในครั้งโบราณนั้นผู้ซึ่งเชื่อในพระเจ้าก็ได้ประดับกายเช่นนั้นและเชื่อฟังสามีของตน เช่นนางซาราเชื่อฟังอับราฮัมและเรียกท่านว่านาย ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติดีและไม่มีความหวาดกลัวสิ่งใด ท่านก็เป็นบุตรหลานของนาง ท่านทั้งหลายที่เป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจในเธอจงให้เกียรติแก่ภรรยาเพราะเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และเพราะท่านทั้งสองได้รับชีวิตอันเป็นพระคุณเป็นมรดก เพื่อว่าคำอธิษฐานของท่านจะไม่มีอุปสรรคขัดขวาง และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 21 ถึงข้อ 33 ได้กล่าวเอาไว้ดังนี้นะครับ จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ ฝ่ายภรรยา จงยอมฟังสามีของตน เหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร ซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ และพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตจักร คริสตจักรยอมฟังพระคริสต์ฉันใด ภรรยาก็ควรยอมฟังสามีทุกประการฉันนั้น ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตน เหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักร และทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เพื่อจะได้ทรงทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการทรงชำระด้วยน้ำและพระวจนะ เพื่อพระองค์จะได้มีคริสตจักรที่มีสง่าราศีไม่มีตำหนิริ้วรอยหรือมลทินใดๆเลย แต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ เช่นนั้นแหละ สามีจึงควรจะรักภรรยาของตนเหมือนกับรักกายของตนเอง ผู้ที่รักภรรยาของตน ก็รักตนเอง เพราะว่าไม่มีผู้ใดเกลียดชังเนื้อหนังของตนเอง มีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอมเหมือนพระคริสต์ทรงกระทำแก่คริสตจักร เพราะว่าเราเป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระองค์ เพราะเหตุนี้ ผู้ชายจึงละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน ความจริงที่ฝังอยู่ในข้อนี้สำคัญ ส่วนข้าพเจ้า เข้าใจว่าหมายถึงพระคริสต์และคริสตจักร ถึงอย่างไรก็ดี ท่านทุกคนจงต่างก็รักภรรยาของตนเหมือนรักตนเอง และภรรยาก็จงยำเกรงสามีของตน คุณผู้ฟังครับการที่อาจารย์เปาโลเริ่มต้นพระคำของพระเจ้าบทนี้ตอนนี้ด้วยข้อที่ 21 ที่บอกว่า จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ จุดนี้สำคัญนะครับก่อนที่จะมีสิ่งใดเคลื่อนไปหรือพัฒนาการไปจากจุดนี้จะต้องเริ่มต้นจากความเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วในข้อที่ 22 อาจารย์เปาโลก็เริ่มต้นโดยให้ภรรยายอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราดูต่อไปนะครับในตอนท้ายๆของบทนี้ในข้อที่ 25 นะครับ ได้บันทึกว่าฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร คุณผู้ฟังครับความรักที่สามีจะมีต่อภรรยาของเขานั้นจะเป็นความรักเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรนั่นคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความรักของพระเยซูความรักของพระเจ้าคือความรักอากาเป้นะครับเป็นความรักที่ยอมเสียสละเป็นความรักที่ต้องการให้แต่สิ่งที่ดีกับคนคนนั้นทั้งที่เขาอาจจะไม่น่ารักทั้งที่เขาอาจจะไม่รักเราหรือมีบทบาทมีเงื่อนไขมากมายแต่ความรักอากาเป้นั้นเป็นความรักที่พระคำของพระเจ้าได้ต้องการให้สามีมีต่อภรรยาและแน่นอนครับเมื่อภรรยามีสามีที่มีความรักแบบนี้การให้เกียรติการเคารพเชื่อฟังการยอมที่จะร่วมกันสร้างครอบครัวนั้นก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องมีกฎไม่มีสิ่งใดมาบังคับว่าต้องยอมต้องเป็นรองต้องเป็นเท้าหน้าเท้าหลังอะไรแบบนี้อีกต่อไปจะข้ามจุดนี้ไปนะครับทั้งนี้เพราะว่าอาจารย์เปาโลต้องการอยากจะเปรียบเทียบความรักฉันสามีภรรยาที่สามีรักภรรยาและภรรยาให้เกียรติแก่สามีนั้นเทียบกับการสร้างคริสตจักรซึ่งมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะและเราทั้งหลายร่วมกันเป็นพระกายเป็นอวัยวะในพระกายของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายนั้น พระองค์ต้องการให้เรายำเกรงพระองค์และเคารพพระองค์เชื่อฟังพระองค์เราเชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์มิใช่เพราะยำเกรงหรือกลัววิบัติจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาถ้าเราไม่เชื่อฟังแต่เรายำเกรงเพราะพระองค์สละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคริสตจักรเพื่อเราทั้งหลายทั้งนี้เพื่อให้พระกายหรือคริสตจักรของพระองค์นั้นเป็นคริสตจักรที่เต็มไปด้วยสง่าราศีไร้ตำหนิริ้วรอยหรือไร้มลทินใดๆปราศจากตำหนิ เพราะพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของกายนั้นของคริสตจักรนั้นคุณผู้ฟังครับนี่เป็นเป้าหมายสูงสุดที่อาจารย์เปาโลต้องการจะสอนเราทั้งหลายในเรื่องของคริสตจักรที่มีพระคริสต์เป็นศีรษะเทียบกับครอบครัวที่มีสามีเป็นผู้นำและมีภรรยาที่จะเป็นผู้ที่เคารพเชื่อฟังให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยครอบครัวนั้นผูกพันกันด้วยความรักที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการที่จะชี้นำให้ภรรยายอมจำนนอยู่ใต้อำนาจของสามีเหมือนกฎเกณฑ์วัฒนธรรมต่างๆที่เราอาจจะเคยรู้เคยเห็นเคยฟังมาก่อนนั้นแต่อย่างใดแต่เพื่อเป้าหมายเปรียบเทียบในการให้คริสตจักรจงรักภักดีถวายเกียรติแด่พระคริสต์ผู้เป็นศีรษะของคริสตจักรให้สง่าราศีของคริสตจักรนั้นสำแดงและเป็นที่ยกย่องสรรเสริญท่ามกลางโลกนี้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
โอ้พระบิดาผู้ทรงเมตตาของปวงชนพระนามเลื่องลือทั่วสกลที่สุดของคน ทั่วลา ฤทธิเดชอำนาจมีทั่วโลกาทรงเป็นมหาปัญญาพระผู้นำพาอยู่เหนือดวงใจ ทรงพระเจริญด้วยคำสรรเสริญเยินยอพระเกียรติคุณนั้นหนอทุกคนล้วนก็ ประจักษ์เป็นคำบรรยายด้วยใจมั่นคงจงรักพระบิดาแห่งคริสตจักรพระนามเยซูผู้ทรงธรรม พระองค์ขอทรงประกาศขอน้อมถวยราชแด่ท่านพระองค์ทรงชัยพระเยซูคริสต์ที่ได้สถิตอยู่ในหัวใจที่เราได้สุขสบายเพราะน้ำพระทัยใสเย็น แรงจูงใจนั่นคือสายใหญ่สายสัมพันธ์ขอสดุดีสาธุการในพระวิญญาณ องค์ท่านโปรดฟังวาจาที่ข้าพระองค์รำพันพระบิดาฤทธานั้นแห่งจอมราชันสวรรค์เบื้องบน ข้าพระองค์ขอทรงประกาศขอน้อมถวยราชแด่ท่านพระองค์ทรงชัยพระเยซูคริสต์ที่ได้สถิตอยู่ในหัวใจที่เราได้สุขสบายเพราะน้ำพระทัยใสเย็น แรงจูงใจนั้นคือสายใหญ่สายสัมพันธ์ขอสดุดีสาธุการแด่พระวิญญาณ องค์ท่านโปรดฟังวาจา ที่ข้าพระองค์รำพันพระบิดาฤทธานั้นแห่งจอมราชันสวรรค์เบื้องบน